ครับ
ผม
วันนี้วันนี้ผมให้ให้เบนเป็นเป็นผู้นำแล้วผมเป็นผู้ตาม
ครับ เดี๋ยวผมเป็นพิธีกรให้นะครับ อันนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ขอต้อนรับนะครับคุณแมนทิษณุโสรนันท์
ครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องน้องเบนน่ารักไหมครับ วันนี้เบนหล่อไหมขอเสียงกรี๊ดให้เบนหน่อยครับ
พอก่อนพี่พอก่อน แล้วพี่แมนหล่อไหมอ่ะ ถ้าเกิดขอเสียงกรี๊ดน่าจะเหนื่อยกันแล้วผมว่า หรือขอขอได้ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราเสียงดังเกินเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เรามาใช้สถานที่แล้ว
อ่า วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ได้เดินดูกันเยอะเลยไหมครับ ได้กินกาแฟกันบ้างยัง กินไปแล้ว
มีใครนั่งเรือมาไหมครับ โอ้ย
โหว่ายน้ำมาเลย
ว่ายน้ำมาด้วย โอ้ย
สุดยอดเลยนะครับ
สัมผัสสัมผัสได้ถึงความรัก
ความรักและใส่ใจ
เออ
เหมือนกาแฟที่พี่เขาชง
ตรงตรงนี้เขาต้องนั่งเรือสายอะไรมาครับ
ไม่พี่เขาว่ายน้ำมาไง
อ๋อว่ายน้ำมาอ๋อโอเคโอเค
เขาไม่ได้นั่งเรือ
โอเคโอเคโอเคครับ อะไรนะครับ ไอคอนเรือไอคอนสยาม เออนะใช่
อ่า
เออว่ะ
อากาศวันนี้ดีเลยนะครับเนี่ย โอเค
ขอบคุณที่มากันนะครับ รู้ว่าร้อนมาก ไม่ร้อน
ไม่ร้อนแต่เห็นบางคนแบบซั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 บเปิดพัดลมจอ อะไรนะครับ สบายดีครับ ขอบคุณที่ถามนะครับ เสียงมันอาจจะเหมือนแบบอูอีนิดหน่อย
วันที่เท่าไหร่นะครับ สิบหกผมไม่อยู่ครับ ใช่ใช่ฝากดูแลน้องเบนด้วยนะ ครับ เห็นเบนเขาบอกเขาจะมีโชว์พิเศษหรือเปล่าใช่ไหม
มี
มีเหรอ มีเหรอ
ผมเตรียมตัวแล้ว
อ๋อโอเค
อะไรนะครับ ไม่มีอ่ะ ผมจะเข้าได้ไหมอ่ะ มีมีคนจะขายว่าต่อผมด้วย ขายขายเท่าไหร่ครับ ให้ฟรีไม่ได้ เดี๋ยวให้พี่เขาซื้อให้แล้วกัน โซเอาแล้ว ใช่ลูกคุณรู้ยัง
อะไรนะครับ คุณมาช็อตผมทำไม ผมกำลังยืนเหม่อลอยอยู่เลย
กำลังแบบชมวิวเนาะมันสบายอากาศมันแบบอากาศดี
อ๋อ ใช่ใช่ครับ พยายามซึมซับ moment นี้อยู่ เราเหมือนเราได้มาใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคุณพูดดีจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ อะไรนะครับ ผมผมรัดคิวครับ ผมหวังว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาให้ ผม ผมเอาเสื้อผมไปแลกกับเขาอยู่ เออเผื่อ
จริง ๆ พี่เขากะว่าจะเอาข้าวซองมาแลกกับผม จริง ๆ อันนี้คือแผนแรก
อะไรนะครับ เป็นสื่อเหรอครับ ต้องต้องทำยังไง มันมีรหัสต้องทำยังไงบ้างครับ ผมจะโดนรับน้องไหมเนี่ย ผมเอ้ยผมจะโดนรับน้องไหมครับ เนี่ย ผม
แล้วแต่ครับแล้วแต่
ผมจะโดนแกล้งไหมเนี่ย
ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ คุณมีอะไรมาให้ผมอ่ะ
เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อน
ในฐานะ ขอคิดดูก่อนนะ
อันผมขอคิดดูก่อนว่าผมจะเอาอะไรมามามาแบบมาถวายคุณดี
เออ ถวายเลยเหรอมันเวอร์เกินมาก
อะไรนะครับ วันเกิดผมทุกคนคงลืมหมดแล้วมั้งเพราะว่ามันมันปีหน้าเลยนะ มันปีหน้าเลยมั้งตอนแรกว่าจะเหลือแฟนคลับห้าคนก็ได้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวไว้ใกล้ๆค่อยคิดครับ เดี๋ยวไว้ใกล้ๆค่อยคิด
เราจะมีบัตรให้ผมปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนเดี๋ยวผมขอดูก่อน
พี่เขามีแบบอะไรเยอะนะ ต้องมาขอดูก่อนด้วย
ได้คุณไปได้อยู่แล้วคุณไปได้อยู่แล้วคุณจะมาหรือเปล่า
โอเค
คุณอาจจะยุ่งอยู่ก็ได้
ไปเลยครับไป
จัดในถ้ำเหรอครับ จะไปกันใช่ไหมครับ อะไรนะครับ ร้านหมูกระทะเหรอครับ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอลองคิดดูก่อน ผมอาจจะแบบแต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดดูก่อนเดี๋ยวพูดอะไรเยอะเดี๋ยว
ห้องน้ำไปทางไหนคะ พี่แมนห้องน้ำไปทางไหน
นะครับ อะไรนะครับ
ห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางไหน ทางไหนวะครับคืออะไรคืออะไร
ยังหาไม่เจอเลยค่ะ ขออีกนะยังหาไม่เจอเลย บอกทางอีกรอบ
น่าจะทางนู้นมั้งครับแต่ว่าไม่เห็นนะดิ อะไรนะครับ คนรูปเหรอ น่าจะนะครับ น่าจะ น่าจะ
อะไรนะครับ ไม่ง่วงครับ ไม่ง่วงครับ นี่ได้นี่ได้กินได้ซื้อกาแฟกินได้กินกาแฟกันครบแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ เต็มถังคืนนี้ไม่นอน
นอนอีกทีพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
นอนอีกทีพรุ่งนี้
พี่แมนเลี้ยงกาแฟได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เลี้ยงกาแฟได้ไหมคะ
เลี้ยงกาแฟได้ไหมครับ เลี้ยงหมดนี่เลยเหรอครับ พี่ทีมเรามีงบไหมครับเปล่าไม่มีอะไรพี่
เฮ้ยพี่จีมเขาบอกว่ามี เขามีเขามี
โอเคครับ
อยากให้พี่แมนเลี้ยงไหมอ่ะ
ได้ อยากเลี้ยงพี่แมนด้วย
อะไรนะครับ กินกาแฟ
ได้ ไม่เป็นอย่างเงี้ย
อะไรนะ
Inter fan inter
อ๋ออ๋อ
Inter fan
อ๋อ inter fan ได้ยินว่ากินกาแฟกินกาแฟ inter fan โอ้เวียเวียดนาม Oh hello Vietnam Is that Oh where are you from Malaysia Thank you for coming I'm from Thailand Oh okay okay
อินโดนีเซีย อินอินโดนีเซีย
Indonesia Thank you all international fans for coming here and supporting us
Hope hope to see you guys at the fan meet. You guys are welcome.
Yes
Come and join us. ฝากฝากฝากดูแล inter fan เขาด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
พาเขา ไปเที่ยววัดไปอะไรอย่างงี้ด้วย
What's that?
ครับ รักรัก รักกันไว้
See you at fan meeting.
แก๊งเราต้องรัก กัน
Thank you. See you guys. I hope to see all of you um, international fans.
พาพี่เขาไปนอนบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรนะ
เรียกเขาเข้ามาไม่มีอะไร
เอาขอรู้ด้วยได้ไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่เขาพูดอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรครับ ผมผมคิดว่าถ้าเกิดผมพูดอะไรเลอะเทอะแล้วเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะหนักก็เลย
โอเค โอเคโอเค
ผมก็เลยเบรกตัวเองไว้ก่อน อะไรนะครับ นอนผมนอนนอนครับ
เราก็เท่ด้วย ผมเท่เหรอ ไอเราก็เท่ซะด้วย
คม
ทีนี้ก็ลำบาก ว้าวุ่นเลยอ่ะ แต่พี่เขาเท่กว่า
โยนเข้าผมเฉยเลย อะไรนะครับ
นี่นี่พี่แมนพี่แมน
ไอเราก็เท่ซะด้วย ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย
ไหนอยากเห็นท่าไออะไรงับๆของคุณนะ คุณโชว์ผมหน่อยสิ
แม้ผมผมโชว์บ่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไอ้นี่ไง
เดี๋ยวมันไม่ขลังเหรอ
เออเดี๋ยวมันไม่ขลังเดี๋ยวมันไม่ขลัง
แต่คุณโชว์ใส่ผมเยอะอยู่นะ ขอดูแบบเป็นบุญตาได้ไหม
ท่า ท่าเบอร์เขาเรียกท่าเบอร์เกอร์ใช่ไหมผมมาไปทำใส่เขาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าท่าเบอร์เกอร์ แล้วเขาก็มาพี่ทำท่าเบอร์เกอร์ให้ดูหน่อย ผมก็เบอร์เกอร์อะไร อันนี้เขาเรียกท่า
เอาเอาจริงๆผมก็ไม่รู้
ยังไงนะ
อันนี้
อ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไหน พร้อมพร้อมถ่ายยังครับทำสิทำสิ ไม่ต้องเขินทำทำเร็วทำเร็วท
คือคือแบบมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเขายืนงงๆอยู่ข้างหลังแล้วถ้าเกิดผมทำท่านี้มันอาจจะดูมันก็ไม่อะไรนะมันก็ดูน่ารักแหละใช่ไหม
ำน่ารักไหมครับ เอาสิ
จบแล้วครับได้ทีเดียวครับ มันทำยากครับ มันต้องใช้อารมณ์เยอะ
ผมเหรอ พี่ต้องสอนผมนี่ผมทำไม่เป็น
ทำอะไรทำอะไรทำอย่างนี้
อืมทำยังไงนะ
เหมือนโดนแกล้งเลย เบนน่ารักไหมครับ
พอก่อนนี่พอก่อน
ผมผมผมยิ้มจนแบบเมื่อยแก้มไปหมดแล้วนะคำคมอะครับ
กล้ามเลยเหรอ
เดี๋ยวคิดไม่ออกจริงๆครับคิดไม่ออกจริงๆอะไรนะอะไรนะ
มีคนบอกว่ามีด มีด
อะไรนะมีดอ๋อมีดอ๋อเออโอเคชอบชอบชอบเดี๋ยวเก็บไปเล่น
มีด คมนะคมนะ
เออมีด
น้องเบนคะน้องเบนคะ
ครับ
ประจำด้อมเป็นสื่อ
ชอบกินอเมริกาโน่ครับ
ผมอยากได้ท่าแบบหนวดแมว
กินมาแล้วครับ
นี่เดี๋ยววันอื่นนี่มาเดินกันที่นี่อีกไหมครับเนี่ย มา festival อีกไหมครับ
รับเข้าด้อมไหมนะหนวดแมวมาแล้ว
น่าจะมา น่าจะมา แต่ไม่บอกหรอกมาตอนไหน ให้แบบเซอร์ไพรส์เอาแล้วกัน เพราะว่ากาแฟอร่อย เมื่อกี้ได้กินไปแก้วหนึ่ง อะไรนะครับ เมื่อกี้กินลาเต้ไป หวานไหนดี
อะไรนะครับ อะไรนะครับ พรุ่งนี้มีงานไหมพรุ่งนี้ผมมีงานไหมนะอ้าวพรุ่งนี้ผมมีงานเหรอ
สันวันเกิดนะครับ ขอให้มีความสุขมาก
มีใครอยากขึ้นมาร้องเพลงไหมครับ
ๆ ไม่นะ อันนี้คือ signature แต่อันนี้เป็นแบบเวอร์ชันแบบปรับปรุงมาแล้ว ปกติจะใครอยากจะขึ้นมาพูดไหมครับอ่ะคุณโชว์หน่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวรอ fan meet ครับ เดี๋ยวรอ fan meet พร้อมพร้อมไป fan meet กันหรือยัง โอเคครับ อลังการแน่นอน ใช่ไหมครับ spoil ได้มีลิฟต์หรือเปล่า มีลิฟต์มีสลิงด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
มี twerk แน่นอนครับพี่แมนเขาเขาเซียนแล้ว twerk สองชั่วโมง
มีจุดพลุไหมคะ
มีอะไรนะครับ จุดพลุพี่จานมีจุดพลุด้วยไหมพี่ จุดไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวจบนอกสตูเลย
เดี๋ยวขอคิดดูก่อนครับ เดี๋ยว
โอ้ถ้าคุณเล่นน่าจะเท่นะ
นะครับ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อน
ผมก็เท่ได้ด้วยเหรอ
กางเกงอ่ะ ไม่มีกระเป๋านะพี่แมนยืนไม่ได้นะบอกเลย
ได้แค่แป๊บเดียวเหรอครับ
ใส่ชุดอะไรไปแฟนมีตนะคะ
ร้อนกันไหมครับ
ครับ คนไหนครับ
ไม่ร้อน
อ๋อโอเคครับ
เป็นแฟนให้เหรอ
เสื้อสวยครับ
จะเย็นขึ้นไหมอ่ะ ไม่เย็นขึ้นเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเย็น
อะไรนะครับ ขอบคุณครับ
หล่อจริงครับ ผมนี่ต้องยอมแพ้
เฮ้ยอืม
เพราะพี่เป็นไอดอลผม
คุณก็ไม่เบานะ คุณก็ไม่เบานะ พี่เบนหล่อไหม เออ ใช่
อะไรนะครับเสื้อกล้ามดำเหรอ ไม่เคยเห็นนะเสื้อกล้ามดำไม่เคยเห็น ผมเหรอ เสื้อกล้ามขาวก็ได้เหรอ
หรือว่า หรือว่าเบนต้องถอดแจ็คเก็ตออกนะ
ทำไมอากาศมันร้อนอ่ะพี่
อากาศมันร้อน เก็บไว้เก็บไว้ fan meet เก็บไว้ fan meet ครับ
คืออะไรคือให้ผมใส่เสื้อกล้ามอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับผม
ชอบเสียงสับคัตเตอร์มากเลยข้างๆเนี่ย
นั่นนะดีนะ ผมก็หวังว่าจะชนะนะครับวันนี้ หวานเจี๊ยบ
ครับ อะไรนะครับหล่อมากเลยเหรอขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตแคสเจนนะคะ อยากได้รูปปานี้มากเสียงสับคัตเตอร์สะใจมาก
กินข้าวขาหมูครับ เฮ้ย
รอถ่ายเลยค่ะ
ครับ อะไรนะครับ หมูแมว ไม่มีเลย
ครับ อะไรนะครับ ทำไมนะครับ โอเคครับ
ฉันอยากอวดเสื้อพี่แมนอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่มากันครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่มาเจอกันอีกเราเพิ่งเจอกันไปสองวันยังไม่เบื่อกันใช่ไหม
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ไว้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ Thank
อยากเจอทุกวัน
Thank you for coming international fans hope to see you guys again soon
Yes sir
These guys will take you around and you can, you can go sightseeing and take you to the club. You can sleep over at them.
Exactly exactly
They all love you.
Hello international fan
ครับ พาเขาไปนอนบ้านด้วยนะ แล้วก็ทำข้าวต้มให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย
ต้มข้าวต้มด้วยเหรอ
ครับ ใช่ อันนี้พี่แมนนะไม่ใช่คุณเจ๋ง อ๋อ เจอกันนะขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะครับที่มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันหน่อยไหมครับ
That is what you came.